สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่ติดตามให้กำลังใจ ช่องสมาคม ชาแนล มาโดยตลอด คลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะมาแนะนำเหรียญ ที่มีราคาซื้อขาย และเหรียญที่ น่าเก็บ ให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน แต่ก่อนที่จะไปรับชมนั้นก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราเหมือน ที่ผ่านมา ช่วงแรกนะครับเราก็จะแนะนำ เหรียญ ที่น่าเก็บ ก็คือ จะเป็นเหรียญสิบบาทสองสี เหรียญสิบบาทสองสี ใส่ด้านไส้ด้านในจะเป็นสีเหลือง ขอบนอกก็จะเป็นสีขาว เหรียญนี้มีความนิยมมีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญ เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยหายาก ด้านหลังก็จะเป็นรูปวัด ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม สำหรับใครพบเจอเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม เก็บไว้ก่อนนะครับ อนาคตราคาสูงแน่ นี่คือช่วง แนะนำ สองเหรียญนี้เรามาแนะนำให้ เอฟ ซี ได้ เก็บกัน แล้วก็สองเหรียญ ชนิดหนึ่งบาท ที่ เอฟ ซี ได้เห็นอยู่ในคลิปนี้ ก็เป็นเหรียญที่มีราคาซื้อขาย เป็นเหรียญแปลกเป็นเหรียญ error coin เป็นเหรียญยอดนิยม นะครับสองเหรียญนี้จะมีราคา แปดร้อยบาท นะครับ เหรียญแรก ก็จะเป็นเหรียญ พระเศียรเลยตรง เหรียญพระเศียรเลยตรงนะครับจับ รูป เจดีย์วัดตรงขึ้น แล้วก็หมุนไปด้านหน้า ด้านหน้าพระเศียรจะเลย เลยตรง มาแบบนี้ นะครับถ้าตรงก็จะเป็นแบบนี้ เลยตรงก็จะเป็นแบบนี้ เหรียญนี้ก็มีราคาซื้อขายกันอยู่ที่ เหรียญละสามร้อยบาท เหรียญต่อมา เหรียญนี้ ก็จับลักษณะเดียวกัน ก็หมุนไปด้านหน้าเหมือนกัน เหรียญนี้ จะเป็นพระเศียรตรง เหรียญพระเศียรตรงจะมีราคาเหรียญละ ห้าร้อยบาท นี่คือเรานำมาเปรียบเทียบ ให้ ได้รับชมกัน เหรียญนี้จะมี ชำรุดเล็กน้อย ด้านหน้านะครับปี ถ้าเหรียญลักษณะแบบนี้จะเป็นปีพศอะไรก็ช่างนะครับ เกี่ยวกับพระเศียรเลยตรงเกี่ยวกับพระเศียรตรง เหรียญพระเศียรตรงก็จะมีราคาอยู่ที่เหรียญละห้าร้อยบาท สองเหรียญนี้ก็จะ แปดร้อยบาท ทางช่องของเรานำมาแนะนำให้ เอฟ ซี นักสะสมคนชอบเหรียญ ได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ